วันนี้ดิฉันเขมจิราจันหอมนะคะ ก็จะนำทุกท่านเข้าสู่การประกาศผลแล้วก็การมอบรางวัลการแข่งขัน Startup Thailand League สองพันยี่สิบเอ็ด ระดับภูมิภาค วันนี้ถือว่าเป็นเวทีแรกของปีด้วย และเราก็มาอยู่กันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่อุดรธานีแห่งนี้ ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกๆทีมก่อนเลยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องๆนะคะ ที่ จะเป็นโล่เกียรติคุณและเงินรางวัล สามพัน บาทนั่นเองค่ะ และสามรางวัลนี้จะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมแข่งขันนะคะ ชิงชนะเลิศระดับประเทศกับรางวัลสุดยอด Startup Thailand League ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนสิงหาคมนั้น
คณะกรรมการนะจาก NIA นะครับท่านคณาจารย์จากสถาบันเครือข่าย แล้วก็ท่านคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีท่าน นิสิตนักศึกษาทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมในงาน แสดง Startup Thailand League ในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ มีความ ทันสมัยนะครับมีความ ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของ การไปสู่ ธุรกิจนะหลังจากที่ ได้มา เอาความรู้ประสบการณ์นะครับแล้วก็ไอเดียนะครับมาแชร์นะครับก็ เป็นกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยต้องขอขอบคุณนะครับผู้จัดเป็นอย่างมากนะที่ให้ โอกาสได้ได้ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนักศึกษาเอง แม้แต่คณาจารย์ที่ เป็นที่ปรึกษานะก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ที่สำคัญคือกิจกรรมวันนี้นะครับจะติดตัวนักศึกษาไป นะทำให้ สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะในภาวะที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นรูปธรรม เป็นกิจกรรมที่ต้องยอมรับว่าต้องใช้ทรัพยากรบุคคลค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ กรรมการก็อย่างที่ทาง ผู้จัดได้ได้แจ้งทราบแล้วว่าทำงานหนักนะครับเพราะว่ามีหลายทีมเป็นร้อยทีมสองร้อยทีม แล้วก็มีหลายเวทีนะครับก็ต้องขอบคุณสิ่งที่ได้รับไป หาไม่ได้ในห้องเรียนนะครับเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ ทั้งความรู้ประสบการณ์การส่งมาร่วมกันความคิดสร้างสรรค์ และก็หวังว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นนี้รวมทั้งสตาร์ทอัพจะเป็นประโยชน์ต่อตัวนักศึกษาเองแล้วก็ของ ประเทศชาตินะครับต้องขอขอบคุณ ทาง NIA นะครับผู้จัดนะครับแล้วก็ ผู้ที่มีส่วนร่วมทุกๆท่านนะครับที่ท เป็นกิจกรรม
ด้านบนเวทีต่อเลยเพื่อที่จะทำการมอบรางวัลนะคะสำหรับ รางวัลแรกที่เราจะทำการประกาศนะคะจะเป็นรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะว่าทีมมูล่านะคะกำลังดูผ่านซูมอยู่กรี๊ดดังๆได้เลย ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะและต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะดร.ลำดับที่สอง ต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณพิมประภาธรรมสารสุนทรนะคะจาก Huawei Cloud Thailand นะคะจะให้เกียรติในการมอบรางวัลนี้ค่ะสองจะได้รับเงินสนับสนุนมูลค่า เจ็ดพัน บาทนะคะแล้วก็พร้อมกับโล่รางวัลค่ะ จะเป็นทีมจากมหาวิทยาลัยไหน ขอแสดงความยินดี กับทีม ขอนแก่นค่ะ อยู่ไหมเอ่ยเชิญ ถ้าอยู่นะคะ ค่ะ อยู่ในซูมเหรอตรงไหนเอ่ย เปิดกล้องโบกมือได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ๆปรบมือให้อ่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ โอ้โห แสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่แล้วผ่านไลฟ์กันแบบนี้เลย นะคะมาเป็นเราในระดับภูมิภาคกันแล้วนะคะในแบบนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณปริวัติวงศ์สำราญนะคะผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาผู้ประกอบการนวัตกรรมและผู้อำนวยการศูนย์วิสาหกิจเริ่มต้นประเทศไทย Startup Thailand สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน NIA ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อมอบรางวัลด้วยค่ะ และรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง Startup Thailand League สองพันยี่สิบเอ็ด ระดับภูมิภาคสนามแรกนะคะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ ได้แก่ ตื่นเต้นไปพร้อมๆกับน้องๆเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ ทีม ทีม Start Industries นะคะจากมหาวิทยาลัยเกษตรอุดรอยู่ไหมเอ่ยขึ้นมารับรางวัลด้วยตัวเองเลยนะคะได้รับเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มีโล่รางวัลและจะได้นะคะเข้าสู่การระดับประเทศอีกด้วยนะคะ เชิญรับรางวัลเลยนะคะต้องบอกว่าคณะกรรมการก็หนักอกหนัก ใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าแต่ละไอเดียนี่สุดยอดทั้งนั้น ทั้งทีมเลยนะคะ ทั้งทีมเชิญเลยค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าทีมน้องๆนะคะที่วันนี้อาจจะไม่ได้รับรางวัลในระดับภูมิภาคแต่ว่าคุณยังมีสิทธิ์นะคะ ที่จะได้ไป showcase นะคะสำหรับวันร้อยทีมทั่วประเทศได้ไป showcase กันด้วยพร้อมกับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าการแข่งขัน Startup Thailand League ได้เดินทางมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ได้รับคำชมจากทางด้านของคณะกรรมการเองผลงานที่สามารถที่จับต้องได้ที่สามารถออกไปสู่การเป็น ธุรกิจได้จริงนะครับ แล้วก็คุณภาพที่ดีขึ้น อยากย้อนกลับไปที่ปีแรกๆนิดนึงนะครับ ปีแรกๆเราต้องการที่จะให้ทางด้านของน้องๆเองเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจการเป็นผู้ประกอบการ นะครับ ในสมัยเมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย หลายมหาลัยอาจจะยังไม่รู้จักคำว่าการเป็น entrepreneur หรือการเป็นผู้ประกอบการเป็นยังไงบ้าง เพราะน้องๆจะเรียนรู้แค่ในสายวิชาของตัวเอง เด็กวิศวะก็จะเรียนวิศวะมีการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับ แต่อาจจะไม่รู้เรื่องของการทำธุรกิจทำการตลาด เด็ก เอ็ม บี เอ หรือเด็ก เอ่อ บี บี เอ เด็กธุรกิจก็จะมีทำเรื่องของการแข่งขันเคสทำธุรกิจค่อนข้างเก่ง แต่เรื่องของการพัฒนาตัว Product นี่อาจจะยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ เอ่อเราก็เลยมีโครงการที่อยากจะส่งเสริมให้น้องๆเป็นผู้ประกอบการเป็นสตาร์ทอัพขึ้นมา ทางกระทรวงการอุดมศึกษา ซึ่งตอนนั้นเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ได้มีการเริ่มต้นเอ่อเริ่มต้นโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้น้อง ต่างคณะนะครับได้มาทำงานร่วมกัน แล้วได้เรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการ ตั้งแต่วันนั้นมาก็จะมี เอ๊ะ ทำแล้วอยากจะเป็นผู้ประกอบการจริงหรือเปล่า หรือมาเป็นแค่การแข่งขัน ชนะเลิศแล้วก็ได้เงินรางวัลไปกินหมูกระทะกันนะครับ อ่า แต่จริงๆแล้วเราพิสูจน์มาแล้วจนถึงวันนี้เราพบว่าเราพบว่าระหว่างทางมีผู้ประกอบการหรือน้องๆที่จบออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีโทหรือเอกไปตั้งบริษัทแล้วนะครับ เกิดธุรกิจได้จริง แล้วก็สามารถสเกลได้นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็ตั้งแต่ หลังๆเนี่ยก็จะมีผลงานที่ดีมากขึ้น แล้วอีกหนึ่งพิสูจน์คือว่า ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดติดต่อกันมาปีที่สองแล้วนะครับ ไม่ว่าจะบริษัทขนาดใหญ่ขนาดไหนก็มีการเขาเรียกว่า lay off พนักงาน และน้องๆที่จบมาใหม่มีทางเลือกเริ่มไม่ค่อยเยอะมาก แต่ก็ยิ่งเป็นโอกาสอันหนึ่งที่น้องๆจะได้เริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง จริงๆการแข่งขันครั้งนี้มันเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้น ถ้าน้องอยากจะไปต่อเรามีแหล่งเงินทุนให้นะครับ จากกระทรวงเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Tech Fund ให้ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท เพื่อที่จะไปเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างจริงจัง หรือจะเป็นทางด้านของ เอ็น ไอ เอ เองก็ตามนะครับ หรือจะหน่วยงานอื่นๆที่เป็นพันธมิตรของเราในการส่งเสริมเรื่องของสตาร์ทอัพ จึงอยากจะบอกน้องๆว่าวันนี้ ที่มาแข่งขันกันบางคนอาจจะไม่ได้รางวัล นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคำว่าไม่ได้รางวัลธุรกิจจะไม่เกิด เราพบมาแล้วว่า สี่สิบ กว่าบริษัทที่เกิดขึ้นมาในที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รางวัลมาเลยก็ได้นะครับ แต่เขาทำบุ๊กให้ได้พบว่า สิ่งที่เขาทำมันก่อให้เกิดธุรกิจ แล้วก็มีรายได้จริงเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่ได้รางวัลแล้วก็จบ ผมอยากบอกเสมอว่าวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นและคอมเมนต์ของ กรรมการเอง จะเป็นตัวช่วยทำให้สิ่งที่เราคิดตกผลึกมากขึ้น สามารถเอาไปใช้งานได้จริงมากขึ้นนะครับ แล้วก็หวังอย่างเป็นอย่างยิ่งว่าการเกิดขึ้นของน้องๆการเป็นผู้ประกอบการขึ้นมาเนี่ยจะช่วยให้น้องเห็นว่าสิ่งที่กำลังทำมันมีประโยชน์จริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่เรียนจบ จากสายวิชาของตัวเองแล้วก็ไปเป็นพนักงาน ซึ่งมันจะเปิด อีกเส้นทางอาชีพหนึ่งของน้องๆ แล้วไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นสตาร์ทอัพที่เติบโตทั่วประเทศหรือทั่วโลกก็ได้นะครับ เริ่มต้นจากในส่วนของที่ภูมิภาคของตัวเอง จังหวัดของตัวเอง เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองได้ นั่นคือสิ่งแรกที่ ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์ ณ ตอนนั้น แล้วก็เป็นปัจจุบันคือกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยต้องการให้น้องมีอาชีพ ให้มีเรื่องของความรู้ความเข้าใจในการประกอบอาชีพได้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นสิ่งที่เราอยากจะให้เกิด แล้วก็ได้เห็นแล้ววันนี้นะครับ ก็อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเพื่อนๆ ในแข่งขันอีกสามที่นะครับ ที่ภาคเหนือ ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ชนะวันนี้สามรางวัลนะครับ ก็จะไปแข่งขันอีกทีหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็เอาไปทำต่อนะครับสำหรับใครที่ ปีนี้ไม่ได้รับรางวัลนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจปีหน้าเรา
นะคะว่าถึงแม้วันนี้น้องๆจะไม่ได้รางวัลแต่ไม่อยากให้หยุดในเรื่องของการพัฒนาไอเดียนะคะ เพราะว่าก่อนนะคะ ยิ้มเยอะๆทะลุแมสออกมาเลย เออ หนึ่งสองสามนี่มองกล้องได้
เล่าให้ฟังหน่อยแล้ววันนี้เราอ่านำเสนอเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับวันนี้นะครับพวกเราก็นำเป็นตัวชุดขับเคลื่อนที่สามารถนำไปติดบนเตียงผู้ป่วยของโรงพยาบาลครับก็เป็นชุดที่จะไปเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการให้กับประชาชน นำไปติดให้กับโรงพยาบาลครับ
ความยากง่ายของเรื่องนี้อยู่ตรงไหน
ความยากง่ายของเรื่องนี้นะครับคือการเข้าถึง ตัวปัญหาที่แท้จริงครับของเวรเปรครับเวรเปคือตัว ตัวหลักที่เราได้ไปพูดคุยกับเขาครับเขาก็เล่าปัญหาให้เราฟังว่าในแต่ละวันครับเขาต้องเจออะไรบ้างเขาต้องการแก้ปัญหายังไง เราก็เลยเข้าไปเป็นเหมือนวิศวะที่ออกแบบ เป็นนวัตกรรมที่ไปช่วยแก้ปัญหาเขาครับ
เอ่อคิดว่าที่เราได้รางวัลเนี่ยเราจุดแข็งหรือว่าจุดที่เราอยู่เหนือกว่าเพื่อนๆนี่อยู่ตรงไหน
น่าจะเป็นที่ประสบการณ์ครับ การแข่งขันปีนี้เป็นปีที่สองของพวกเราครับปีแรกก็ได้เข้ารอบเหมือนกันครับน่าจะเป็นที่ประสบการณ์ข้อมูลที่เตรียมมา นิดๆที่อ่าเป็นจุดแข็งนิดหน่อยครับแต่ทีมอื่นก็ถือว่า อ่า ถือว่าโอเคครับ
อื เราเตรียมแผนยังไงไว้สำหรับเวทีต่อไปยังไงบ้าง เพราะว่าต้องไปในเดือนสิงหาใช่ไหม ค่ะ
ครับผมก็ในการเตรียมตัวก็จะเตรียมในการตอบปัญหาตอบคำถามครับให้ได้ให้ดีขึ้นแล้วก็ อ่านำจุดที่คณะกรรมการครับได้ให้ข้อคิดเห็นไปทำการปรับปรับปรุงต่อไปครับ
ค่ะ อะไรใช่ไหม โอเคขอบคุณครับ ค่ะ